สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครที่เป็นแฟนคลับละครของพระนางเจนนี่โดม แล้วก็เตรียมมาเฝ้าหน้าจอกันได้แล้วนะคะ เพราะว่าละครเรื่องเสน่หาสัญญาแค้น พร้อมจะลงจอให้ได้ตื่นตาตื่นใจกันในวันพุธพฤหัสหน้านี้แล้วละค่ะ โดยล่าสุดก็ได้ทำการเลี้ยงฉลองปิดกล้องละครเรียบร้อยโรงเรียนโพลีพลัส แถมงานนี้พระนางเขายังขอมาการันตีความน่าดูด้วยตัวเองอีกด้วยนะคะ
ร่วมงานมาด้วยกันนับปีปิดกล้องสักทีมีเฮแน่นอนค่ะสำหรับนักแสดงจากละครเรื่องเสน่หาสัญญาแค้นที่ใกล้จะ on air แล้วเดือนนี้ ซึ่งบรรยากาศในงานแสนจะอบอุ่นเพราะนักแสดงมากันอย่างคับคั่งอาทิพระนางโดมปกรณ์มาดามเจนนี่ การกันตาถาวรลิเดียสลันลัตน์นาตาลีเจรวนนท์มะปรางวิราการโดยผู้กำกับคนเก่งพี่โอกฤษดาก็ได้จัดเวทีให้นักแสดงแนะนำ character ในละครที่แต่ละคนแซ่บเด็ดเผ็ดร้อนไม่ยอมใครพลาดไม่ได้เจาะคิวทุกวันพุธและพฤหัสต่อจากอย่าลืมฉันค่ะ
อืม
ค่ะก็รู้สึกถึงความผูกพันนะนะคะ เพราะว่าถ่ายด้วยกันมาก็นานพอสมควร
อืม
ก็สนิทกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้น
อืม
รู้ใจกันมากขึ้นค่ะ
อืมฮะ ครับ
ความเป็นเพื่อนความเป็นพี่น้อง แล้วก็ความสัมพันธ์ ความผูกพันที่ต้องมีร่วมกันมานะครับ มันก็ยังจะคงอยู่ตลอดไป
ทุกคนจะรักทุกตัวละครเลยทุกตัวละครมีเหตุผลในการที่อ่าที่จะเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่